โอเค วิธีทำไข่กวน อันนี้ ตอกไข่ไว้ก่อน ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันนิดนึง พอกระทะร้อนก็ ใส่ไข่ไป มัน โหได้ยินเสียงไหม มันจะเหมือนไข่ดาวนะ แล้วก็ เราปรุงรสนิดนึง อันนี้ใส่แม็กกี้ แล้วไข่กวนเป็นยังไง ไข่กวนคือ ไม่ให้เป็นแบบไข่ดาว นี่เลย แต่ว่าก็ไม่ได้กวนจน มันแบบว่า เละตุ้มเป๊ะ เช้งกระเดะฉึกฉึกอะไร ลืมบอกไปวันนี้เมนูที่เราจะทำก็คือ แซนด์วิชไข่กวน พอดีว่า ซื้อขนมปังมาละ แล้วก็เลย วันก่อนเห็นว่าถามว่าไข่กวนทำยังไง แซนด์วิชไข่กวน ทำเป็นมื้อเช้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยทำให้ คราวเนี้ย อันเนี้ยคือได้แล้วนะ คือไม่จำเป็นแล้วแต่ชอบ เนี่ย ดู อันเนี้ยคือได้แล้ว ก็ปิดแก๊ส ก็ แล้วแต่ชอบว่า จะเอาให้ สุกขนาดไหน จะมีเดียม จะแล จะดิบ จะอะไรก็ว่าไป เราก็จัดแต่งมันนิดนึง มันจะเหมือนไข่กวน ไข่สับ กึ่งๆ อะไรประมาณนั้น ทานกับข้าวสวยได้ ข้าวต้มได้ ทำเป็นแซนด์วิชได้ หรือว่า เบรคฟาสต์ตอนเช้าก็ได้ อุ๊ย จอเอียง แล้วเดี๋ยวเราจะมา ยัดใส่ลงในขนมปังกัน โอเค พอดีวันนี้เราซื้อขนมปังมา แบบนี้ มันจะเหมือนฮอทดอกอะเนาะ ซื้อมาจากร้านท็อป มันก็จะเป็นโฮลวีต และแต่ว่าจะกินขนมปังแบบไหน ก็ว่ากันไป อันนี้ก็แบะกลางซะ ถ้าเป็นขนมปังเป็นแผ่นๆก็เอาเป็นแผ่นๆมาตั้งไว้ก็ได้ ไม่ใช่ตั้งไว้ดิ ก็เอาเป็นแผ่นๆอะ ใช้เป็นแผ่นๆก็เอาเป็นแผ่นๆมา อย่าสนใจถ้วยแกงข้างๆ เดี๋ยวจะอุ่น <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่แล้วเนาะ คืออันที่จริงแล้วถ้ามีผัก จะลองผักก็ได้ ลองผักไว้ก่อนก็คือ ให้มันดู เฮลตี้นิดนึง ก็คือด้วยการ ใส่ผักรองไว้ แต่พอดีว่าอันที่จริงแล้วจะใส่ทานตะวันอ่อนที่เพาะเอง แต่ว่ามันหมดไปแล้ว ทีนี้เราก็นั่นไว้ละ แล้วก็ ตั้งไข่ไว้เลย ตั้งไข่ เหมือนได้ขัดเดิน ไม่ใช่ ก็ใส่ไข่ลงไป ไข่ที่เรากวนอะ แล้วเดี๋ยว วิธีมันก็แค่นี้แหละ แล้วก็ ถามว่าปรุงด้วยอะไร ก็ซอส พริกไทย หยอดแม็กกี้ อะไรก็ว่าไป เดี๋ยวจะทำให้ดูว่า ไม่ใช่จะทำให้ดู เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่า ถ้าเป็นกรณีมื้อเช้าที่เราไม่ได้แซนด์วิชที่เรามีแต่ไข่กับแป้ง แล้วเราจะกินยังไงให้มันดู healthy นิดหนึ่ง แล้วนี่ก็คือ เมนู นิ้วเห็นนิ้ว และนี่ก็คือ เมนูสำหรับมื้อเช้า แซนด์วิชไข่กวน เวลาก็มี แอปเปิลสักหนึ่งลูกเป็นกากใยเล็กน้อย มันก็ทำง่ายๆ เวลาไปก่อนไปทำงานหรือว่าอะไรอย่างนี้มันก็ ทำได้ โอเคก็เสร็จกันไปหนึ่งเมนูสำหรับแซนด์วิชไข่กวนนะ ก็ลองทำดูแล้วกัน มันก็เป็นเมนูง่ายๆที่แบบ ทำก่อนไปทำงานเป็นอาหารเช้าได้ แล้วก็ เมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไรก็เดี๋ยวจะ มาลองทำให้ดูกันอีกทีสำหรับเมนูอาหารเช้านะจ๊ะ จ้ะ